พันเอกกิติจันเอียดรองผอรมนจังหวัดสตูลและนายทศพลสวัสดิสุขเลขาธิการกอรมนจังหวัดสตูลมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานประสานความมั่นคงกอรมนจังหวัดสตูลพร้อมกับศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดสตูลเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจฝ่ายปกครองตชดสี่สามหกตลอดจนผู้ใหญ่บ้านส่วนที่กำลังปฏิบัติการยึดพื้นที่ป่าชายเลนที่ถูกบุกรุกที่ได้ทำการตรวจยึดไว้ก่อนแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคดีถึงที่สุดจำนวนสามแปลงเนื้อที่จำนวนสามสิบหกไร่สามงานยี่สิบสี่ตารางวาอยู่ในเขตพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวนหนึ่งแปลงและอยู่ในเขตพื้นที่ป่าไม้จำนวนสองแปลงที่บริเวณบ้านกาเบงหมู่ที่สองตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลและที่บ้านปากปิงหมู่ที่สิบตำบลกำแพงอำเภอละงูซึ่งพื้นที่การรื้อถอนนั้นมีต้นมะพร้าวจำนวนสิบหกต้นต้นปาล์มน้ำมันจำนวนสิบสามต้นเจ้าหน้าที่จึงทำการรื้อถอนจากนั้นมอบหมายให้ผอ.ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดสตูลไปลงบันทึกประจำวันต่อพนักงานสอบสวนสภ.ละงูเพื่อดำเนินการต่อไป นิตยาแสงมณีรายงาน ได้เกิดฝนตกหนักในเขตพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยมีลมกรรโชกแรงทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนสายสามตราดคลองใหญ่บริเวณหมู่ที่สามบ้านห้วงโสมตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีเสาไฟฟ้าโค่นล้มขวางถนนจำนวนยี่สิบต้นต้องปิดช่องทางการจราจรหนึ่งช่องการจราจรในฝั่งขาเข้าตัวเมืองระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรโดยผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเลี่ยงใช้เส้นทางอื่น เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการซ่อมแซมโดยมีการนำรถเครนมายกเสาไฟฟ้าและซ่อมแซมเสาไฟฟ้าส่งผลให้ไฟฟ้าดับตั้งแต่การไฟฟ้าบ้านคลองขุดจนถึงหน้าวัดห้วงโสมโดยชาวบ้านต่างได้รับผลกระทบร้านค้าริมทางต้องปิดลงชั่วคราวโดยคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณสองวันถึงจะติดตั้งเสาไฟฟ้าจนแล้วเสร็จสำหรับเหตุการณ์เสาไฟฟ้าล้มบริเวณถนนสายสามตราดคลองใหญ่เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งทั้งนี้เนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคติดตั้งเสาไฟฟ้าในเขตทางหลวงเมื่อกรมทางหลวงทำการซ่อมแซมถนนต้องขุดดินใกล้กับเสาไฟฟ้าทำให้โคนเสาไฟฟ้ามีดินยึดเกาะไม่เพียงพอรวมทั้งเสาไฟฟ้าก็เอ็นมานานแล้วและยังตั้งอยู่บนเนินดินเชิงเขาเสี่ยงต่อการถูกกระแสน้ำพัดรวมทั้งกระแสลมกรรโชกจนสุดท้ายก็เกิดโค่นล้มลงจนได้ ทางด้านนายพงษ์พัฒน์ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าฝนที่ตกติดต่อกันมาตลอดทั้งคืนก่อนเกิดเหตุนั้นก็มีลมพายุพัดรุนแรงจนทำให้เสาไฟฟ้าโค่นล้มเสียงดังสนั่น วิเชียรม่วงศรีรายงาน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสระแก้วจับกุมนายสนองกลางนอกอายุ หกสิบห้า ปีเป็นผู้ขับขี่รถขนแรงงานต่างด้าวพร้อมกับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดคนซึ่งมากับรถกระบะนิสสันสีบรอนเงินโดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณทางหลวงสายสามสิบสามสระแก้วกบินบุรีตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว โดยผู้ต้องหาให้การว่าเดินทางไปรับแรงงานชาวกัมพูชามาจากพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยพาไปส่งที่บริเวณแนวชายแดนบ้านโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อจะลักลอบข้ามแดนไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาโดยรับค่าจ้างหัวละ สามพัน บาทเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจคัดกรองและวัดอุณหภูมิตามมาตรการสาธารณสุขพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาที่หนึ่งคนขับซึ่งเป็นชาวไทยว่าซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวฝ่าฝืนคำสั่งเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนอกจากนี้ยังร่วมกันกระทำการมั่วสุมส่วนแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชานั้นได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระแก้วเพื่อดำเนินคดีต่อไป ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน นางนิตยาสอนหัดหญิงเก่งแห่งบ้านนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนำผู้สื่อข่าวเยี่ยมชมความสำเร็จของโครงการโคกหนองนาซึ่งเจ้าตัวมีความภูมิใจกับแรงกายที่ทุ่มเทลงไปจนปรากฏเป็นโคกหนองนาโมเดลที่นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะบันดาลใจให้กับอีกหลายคนเข้ามาศึกษาและนำเอาองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์โดยพื้นที่แรกนางนิตยาได้ปรับเป็นบ่อน้ำเล็กๆเลี้ยงหอยเชอรี่โดยมีโครงเหล็กมุงด้วยสแลมเพื่อลดความร้อนพร้อมปลูกพืชผักเลื้อยคลานที่เลื้อยต่อยอดขึ้นตามโครงสร้าง จากจุดนี้ไปยังเส้นทางบนโคกที่เกิดจากดินที่ขุดขึ้นมาเป็นบ่อในโครงการนำมาถมให้เป็นโคกตลอดข้างทางยังปลูกฟักทองน้ำเต้าและพืชอื่นๆเป็นเสมือนร่มให้เดินชมแบบสบายๆในส่วนที่ปรับเป็นพื้นที่เนินก็มีการปลูกแตงกวาที่กำลังออกผลอย่างเต็มที่โดยข้างกันนั้นจะพบแปลงนาขนาดเล็กที่รายล้อมไปด้วยผักสวนครัวอาทิตะไคร้กระเพราโหระพามะเขือนอกจากนี้ยังมีเล้าไก่อารมณ์ดีที่เลี้ยงกึ่งเปิดทำช่องทางให้ไก่ได้เดินออกไปคุ้ยเขี่ยดินเล่นไม่กักให้อยู่แต่ในเล้าซึ่งเป็นที่มาของไก่อารมณ์ดีจากจุดนี้ไปดูซุ้มต่างๆที่ปลูกพืชชนิดเลื้อยสารพัดไม่เว้นแต่มะมุยอินเดียจนมาถึงบ่อเลี้ยงปลาทับทิมที่ออกลูกหลานเต็มบ่อ จุดสุดท้ายมีการวาดภาพโครงการโดยมีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระผู้ให้กำเนิดเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งคุณนิตยาบอกว่าตนวาดมากับมือนอกจากนี้มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อใช้ในโครงการโคกหนองนาโมเดลด้วยซึ่งทั้งหมดนี้นางนิตยาบอกว่ามีความภูมิใจและยินดีที่จะมีโอกาสต้อนรับผู้ที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมโดยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม แปด สี่ ห้า ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนร้อยเอ็ดกลับบ้านและจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดบริเวณชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด สืบเนื่องจากเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสบคจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีมติให้จัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนร้อยเอ็ดกลับบ้านและจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลสนามขึ้นเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือและประสานงานให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดได้เดินทางกลับมารักษาตัวในภูมิลำเนาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ได้มอบหมายนายอำเภอทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนร้อยเอ็ดกลับบ้านที่บริเวณศูนย์ดำรงธรรมของทุกอำเภอผู้ติดเชื้อที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับมารักษายังภูมิลำเนาขอให้ติดต่อผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง เจ็ด และสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุเทพลอยแก้ว รายงาน นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามอำเภอกันทรลักษณ์เพื่อใช้รองรับชาวศรีสะเกษที่ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมาจากพื้นที่เสี่ยงและมีความจำเป็นต้องเดินทางกลับมารักษาที่บ้านเกิด โดยมีนายสุกิจเหลืองสกุลชัยนายอำเภอกันทรลักษณ์นายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดศรีสะเกษและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนอกจากนี้ยังมีการรับมอบถุงน้ำใจเป็นอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษจำนวน ห้าสิบ ถุงและน้ำดื่มที่ได้รับมอบจากผู้มีจิตศรัทธาจำนวน ห้าสิบ แพ็ค ขณะที่จังหวัดศรีสะเกษพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคมจำนวน สี่สิบสาม รายสะสมรวมทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบสอง รายรักษาตัวที่โรงพยาบาลจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายและมีผู้เสียชีวิตจำนวน สาม รายผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าจังหวัดศรีสะเกษมีความพร้อมในการรักษาคนป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากรู้ว่ามีคนป่วยทั้งหมดเท่าไหร่จังหวัดก็สามารถบริหารจัดการได้ง่ายในการเตรียมเตียงของคนไข้ในโรงพยาบาลหรือจัดโรงพยาบาลสนามหรือกรณีจัดทำ hospitel เพื่อให้ผู้ป่วยที่มารักษาที่โรงพยาบาลที่มีอาการดีขึ้นแล้วได้ถ่ายเทไปยังโรงพยาบาลสนามต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน